สวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการตีคอร์ดเพลง500 o ม i t ของอุคุเลเล่คีย์ C นะครับซึ่งเราจะต้องเล่นคอร์ดอินโทรดักชันมา4ห้องก่อนเหตุผลที่ต้องเล่นเพราะว่าเราจะได้ทำเสียงหลับให้เจอก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเพลงนะครับคอร์ด C คอร์ด a m เคอร์ด Dm i n o r คอร์ด G7 แล้วก็มาคอร์ดซีแล้วค่อยร้องอีบอีบอีบอยู่ตรงนี้อีบยูมีดไปนะครูจะเล่นใหม่คอร์ดอินดร My hundred is mine, a hundred a hundred is Can hear the whistle, a hundred Lord, am one, Lord, am two, Lord, am three. Not a churn on my back, not, like man. not a to my name, no, I can go back home. This, way. This way. ลองฝึกดูนะครับหวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการเล่นดนตรีนะครับ